นี่ค่ะลูกค้าอยากได้เราก็เป็นยินดีแบ่งปันนะคะ ไก่ราชาวดีค่ะ ก็มีลูกค้านะคะทักเข้ามาในเพจ Facebook ของเราเนี่ยว่า อยากได้ไก่ราชาวดีนะคะ แล้วก็มีแบ่งปันพอดีเลยค่ะ ก็จัดการแยกหน่อนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นรอบส่งวันจันทร์ค่ะ ก็ต้องขอบคุณลูกค้าที่น่ารักนะคะ มาอุดหนุนของเรานะคะ สวัสดีค่ะฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ ที่เพื่อนเห็นอยู่นี่นะคะ ก็คือบอนสีวาสุกีค่ะ ตอนนี้เขามีลูกแล้วนะคะ ต้นนี้เนี่ยมีเจ้าของนะคะ จองไว้ตั้งแต่เขายังไม่มีลูกเลยค่ะ เพราะว่า FC ของเรานะคะ ได้มาเที่ยวชมสวนบอนสีของเราเนี่ยแล้วก็ เห็นต้นนี้นะคะ เขาถูกใจแล้วก็ชอบมากๆค่ะ ก็เลย ทำการจองกับเราไว้นะคะ ว่าถ้าวาสุกีมีลูกเนี่ย เขาขอจองแบ่งปันนะคะ ซึ่งวาสุกีเนี่ย อันนี้ไม่มีลูกมานานแล้วค่ะ พอ FC พูดว่า ขอแบ่งปันต้นลูกของวาสุกีเนี่ยเขาก็มีลูกมาให้ทันทีเลยค่ะ
ต้นเดียว
นี่นะคะ
มีต้นเดียวด้วย
มีต้นเดียวด้วยนะคะ เพื่อนๆถือว่า FC คนนี้เนี่ยโชคดีมากๆนะคะ เหมือนกับว่า วาสุกีเนี่ยอยากให้เขาเป็นเจ้าของนะคะ คือพอเขามาจองไว้เนี่ยก็มีต้นลูกออกมาทันทีเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็ทำการแยกต้นลูกให้ FC ที่จองไว้นะคะ เรามาต้นคลิปเนี่ยนะคะ เพื่อนๆ ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยก็คือ บอนสีไก่ราชาวดีค่ะ อันนี้ก็ มีแฟนเพจนะคะ ไปเห็นรูปจากที่อื่น แล้วก็ได้แคปรูปเนี่ยเข้าทักมาถามเราค่ะ ว่ามีไก่ราชาวดีไหมนะคะ เราก็มีพอดีนะคะ แล้วก็ทำการ แยกหน่อนะคะ แบ่งปันเพื่อนๆค่ะ ซึ่งก็ราคาบอนสีของเราเนี่ยก็เป็นราคาแบ่งปันนะคะ ไม่แพงเลยค่ะ ราคาไม่แพงราคา จับต้องได้นะคะ เพื่อนๆก็ได้บอนสีสวยๆใน ราคาไม่แพงค่ะ และดูนี่นะคะ หัวเขาก็ใหญ่ด้วยนะคะ นี่ก็แยกหน่อให้เพื่อนๆ ให้แฟนเพจที่ทักมาเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะทำการแยก หน่อต้นราชาว ต้นบอนสีวาสุกีนะคะ ให้ FC ที่จองไว้เหมือนกันค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากได้บอนสีต้นไหนนะคะ ก็สามารถทักมาใน เพจ Facebook ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามเพจไว้นะคะ ก็จะได้ไม่ พลาดเวลาเราเนี่ยไลฟ์สดหรือว่าแบ่งปันบอนสีสวยๆค่ะ และอย่าลืมนะคะ กดติดตามช่องแม่เปล่งล้านวิวนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการแยกหน่อแยกต้นลูก วาสุกีกันดีกว่าค่ะ นี่ค่ะทำการแยกหน่อง่ายๆเลยนะคะ แบบที่เราเคยทำให้เพื่อนๆดูไปหลายคลิปแล้วนะ ก็ต้องนำต้นเขาออกจากกระถางเดิมนะคะ ส่วนใหญ่นะคะเพื่อนๆที่ลูกค้าเข้ามาซื้อบอนสีของเราเนี่ยก็ส่วนใหญ่เขาจะเห็นจากในคลิปค่ะที่เราถ่ายคลิปลงไปแบบนี้นะคะ พอเขาเห็นจากในคลิปเนี่ยเขาก็จะแคปนะคะ ลูกค้าจะแคปภาพมาถามนะคะว่า มีไหมนะคะ มีบอนสีต้นนี้หรือเปล่านะคะ หรือว่า ลูกค้าสนใจต้นอื่นๆเนี่ยก็ จะพิมพ์แบบถามมานะคะ ในเพจ Facebook ค่ะ เราก็จะดูแล้วก็ถ้ามีเนี่ยเราก็จะจัดการแบ่งปันให้กับลูกค้านะคะ
อุ้ย ดู
โอ้ นี่นะคะ ต้นใหม่หน่อใหม่เขามาอีกหน่อหนึ่งแล้วค่ะกำลังงอกนะคะ
มาอีก
อัน <coughs> เกือบหักแล้วโอ้
เกือบโดนค่ะ
ต้นอ่อนแบบนี้เนี่ยนะคะ ที่หน่อใหม่ที่เพิ่งงอกออกมาแบบนี้เนี่ย ก็สามารถแยกได้ค่ะ แยกได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราต้องดูแลดีๆนะคะ เพราะว่าเขาก็จะโตช้า นี่ค่ะ เมื่อนำดินออกจากรากเรียบร้อยนะคะ แล้วก็นำมาจุ่มน้ำค่ะ ล้างรากนะคะ จะใช้สายยางฉีดก็ได้นะคะ หรือว่านำมาจุ่มในกระมังน้ำแบบนี้ค่ะ ล้างรากเขาให้สะอาดนะคะ ดูว่ามีรากเน่ารากเสียไหมค่ะ ถ้าเจอรากเน่าหรือรากสีน้ำตาลรากช้ำๆก็เด็ดออกได้เลยค่ะ นี่นะคะเราก็จะทำการแยกหน่อค่ะ โดยการใช้มีดนะคะ ตัดตรง ต้นลูกเขานะคะ ให้มีชิ้นหัวติดไปด้วยค่ะ นี่หัวเขากำลังสร้างหัวเลยนะคะ ขนาดกำลังพอดีค่ะ นี่ค่ะ ใช้มีดเฉือนไปแบบนี้เลย ก็จะได้ต้นลูกของเขาออกมาแล้วนะคะ มีรากติด มีชิ้นหัวติดไปนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นหน่อ ใหม่ค่ะ ที่เพิ่งงอกออกมาค่ะ เราก็จะทำการใช้มีดตัดลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เนี่ยก็จะโตช้าแล้วก็ดูแลเป็นพิเศษนะคะ
มันถั่วงอกเลย
<laughs> ลักษณะเนี่ยเขาจะคล้ายๆถั่วงอกนะคะ น่าเอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยวเรือมากเลยค่ะสำหรับช่วงหน้าหนาวนี้นะคะ บอนสีก็จะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะทิ้งใบพักหัวยุบตัวทิ้งหัวนะคะ หรืออาจจะย่อยค่ะ เพื่อนๆก็ต้องดูแลหมั่นดูแลบอนสีเป็นพิเศษนะคะ ทั้งในตู้และนอกตู้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าอยู่นอกตู้ก็เก็บบอนสีเข้าตู้นะคะ เมื่อรอปูนแดงจนแห้งแล้วนะคะ แล้วก็ทำการปลูกค่ะ ใช้กาบมะพร้าวสับรองก้นกระถางเหมือนเดิม แล้วก็ใช้ดินผสมไม้ก้ามปูของเรานะคะ ใส่ลงไปค่ะ ก่อนจะนำต้นลูกนะคะ มาวางในกระถางค่ะ นี่นะคะ เพื่อนๆคะเป็นกันไหมคะว่าเวลาเรา เริ่มซื้อบอนสีเริ่มปลูกบอนสีไปแล้วเนี่ย เราจะหยุดไม่ได้ค่ะ แบบ เราจะพยายามเสาะหาว่ามีต้นไหน มีบอนสีลูกผสมใหม่ๆนะคะ เราก็จะไปเสาะหาบอนสีสวยๆใหม่ๆมาเพิ่มเรื่อยๆนะคะ ทางสวนของเราก็เป็นแบบนี้เหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปลูกน้องถั่วงอกกันนะคะ น้องบอนสีวาสุกรีค่ะ หน่อใหม่นะคะ เหมือนถั่วงอกเลยค่ะ น้องถั่วงอก นี่ วงการนะคะ <laughs> เมื่อกี้พูดสลับ วงการบอนสีนะคะ เข้าแล้วออกยากจริงๆค่ะ ดูจากสวนเรานะคะ เริ่มจาก สะดุดตาความสวยของบอนสีเพียงแค่ต้นเดียวนะคะทำให้ตามเก็บสะสมบอนสีอีกหลายๆตัวจน จากการปลูกเลี้ยงไว้ดูนะคะ จน ขยายมาจนเป็นปลูกไว้เพื่อแบ่งปันค่ะ นี่ค่ะ มาทำการปลูกเสร็จแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะคะ แล้วนำไปรดน้ำค่ะ อันนี้เนี่ยเราก็จะนำ มาไว้จุ่มในน้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็เสียงตึงตังตึงตังที่เพื่อนๆได้ยินเนี่ยก็เป็นเสียงช่างกำลังทำงานนะคะ เพราะว่า ร้านกาแฟของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เราได้ ทำการปรับปรุง พื้นที่นั่งเพิ่มเติมนะคะ ก็ใกล้เสร็จแล้วนะคะ ถ้าหากว่าร้านกาแฟเราเปิดแล้วเนี่ยเราก็จะ บอกเพื่อนๆแน่นอนค่ะ ก็อย่าลืมมาอุดหนุนเรากันนะคะ สวนของเราเนี่ยอยู่ที่ อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ฟาร์มคุณแม่เปล่ง ถ้าหากว่าเพื่อนๆอยาก มาเที่ยวชมสวนมา ชมบอนสีสวยๆนะคะ ก็สามารถมาได้ค่ะ แต่ให้ทัก เพจ Facebook ลงมาก่อนนะคะ เผื่อว่าบางวันเราไม่อยู่บ้านเนาะ ด้านนี้เราทำการปลูกต้นแม่เขานะคะ ต้นแม่ของวาสุกีค่ะ ใส่ดินลงไปแบบเดิมเลยนะคะ แล้วก็วางต้นไปกึ่งกลางค่ะ เราจะไม่ม้วนรากนะคะ แผ่กระจายรากค่ะ และการเติมดินไปจนเต็มนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ เพราะว่า มีต้นที่รอต่อคิวอีกเยอะมากๆเลยนะคะ รอแยกหน่อแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ